How to แต่งหน้าให้สวยติดทนนาน
มีคนถามเมย์เข้ามาเยอะนะคะว่าแต่งหน้ายังไงให้ได้แบบนี้ ไปดูกันเลยค่ะ
จะมารีวิวตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าเมย์ใช้ตัวไหนบ้าง อันดับแรกเลยเมย์ก็จะมาฉีดสเปรย์ เป็นสเปรย์น้ำแร่ล็อกเครื่องสำอางนะคะ เมย์ก็จะฉีด เสร็จปุ๊บ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเซรั่มผิวใสวิตามินซีค่ะ ก็ใช้ตัวนี้ ปาดไปเลย เป็นเซรั่ม นี่ค่ะ เสร็จแล้ว นี่เป็นของนีเวียนะคะ เป็นครีมซูเปอร์เซรั่มนะคะ ช่วย ลดปัญหาเกิดสิวริ้วรอย แก่ก่อนวัย นี่ก็ใช้ดีนะทุกคน โอเค เสร็จแล้วนะคะ เมย์ก็จะใช้ครีมตัวนี้ Hazel Cream Snow Pearls นะคะ นี่เป็นของญี่ปุ่น อันนี้ใช้ดีอยู่นะ ทาก่อนแต่งหน้า โอเค เริ่มแต่งละ ก็จะมีทาครีมกันแดด เป็น sunscreen นะคะ เป็นกันแดดตัวนี้เลยของ Merrezca สามารถซื้อได้ที่ช็อปของเขาเลย ใช้ดีค่ะ มันแปะนิดเดียวมันก็อยู่แล้ว มันจะเพิ่มระดับหน้าของเราให้แบบว่า bling ขึ้นมานิดนึง เกลี่ยไป ปรึ้งโอเค ตามมาใช้ base เป็น base ของ Merrezca เนื้อ base เขาจะเป็นสีเขียวนะคะทุกคน ตอนนี้เมย์คิดว่าคือ ถ้าไม่มีอ่ะ ไม่มั่นใจเลยเวลาแต่งหน้า เพราะว่า มันช่วยล็อกรูขุมขนไม่ให้มองเห็นรูขุมขนเราอะค่ะ นี้มันจะเพิ่มให้หน้าเรา ปรับสีหน้าของเราให้ขาวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ แต่ไม่มากเกินไปนะ จะไม่ได้ช่วยปกปิดอะไรมากนัก แต่ว่าจะช่วยบล็อกรูขุมขน ไม่ให้มองเห็นรูขุมขนเวลาเราแต่งหน้านะคะ อันนี้ใช้ดีเลยแหละ แนะนำ ไม่ได้มีพรีเซนเตอร์นะ <laughs> ใช้เองจริงๆ ใช้ทุกวัน นี่เห็นไหมคะ มันก็จะมองเห็นรูขุมขนน้อยลงจากเดิมนะ ต่อไปนะคะ เมย์ก็จะลงรองพื้นด้วยตัวนี้ Skin Up ของ Merrezca อีกเช่นเคยนะคะ เป็นรองพื้นที่ใช้ดีมากๆ ใช้แล้วหน้าใส คือสาวจีนใช้กันเยอะมากตัวเนี้ย มันจะเป็นธรรมชาติ มันจะช่วย ปกปิด ริ้วรอยต่างๆของเรา พวกจุดด่างดำ พวก รอยสิว รอยดำ รอยแดงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ใช้ดีมากๆค่ะ ซื้อที่ช็อป Merrezca เหมือนกันค่ะอันนี้ นี่ เกี่ยวเนื้อเขาจะเนียนมาก จะไม่ขาว over ค่ะ มันก็จะมีหลายระดับเฉดสีสำหรับเมย์นะคะ เมย์ใช้เบอร์ อะไรล่ะ Light Nude ของเมย์เมย์ใช้ Light Nude นะคะ เห็นไหมคะ เนียนไหม เนียนกริบทุกคนปกปิดเนียนไม่หนาจนเกินไปนะคะ นี่ คือหน้ามันจะแบบเงาแล้วก็ เนียน เห็นไหมแตกต่างจากเดิมไหม รองพื้นตัวนี้ใช้ดีมาก เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เมย์ก็จะมาลง cushion เมย์ใช้ cushion ของ Merrezca อีกเช่นเคย ติดใช้ของ Merrezca เพราะว่าของเขาคือแบบใช้ดีแล้วก็ใช้ได้นาน ก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ จะไม่ได้เอามาใช้เป็นแป้งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมย์จะปกปิดใต้ตา ให้มัน bright ขึ้นนะคะ เห็นไหม คือเมย์ไม่ค่อยชอบเติมหน้าระหว่างวัน คือแบบใช้ครั้งเดียวคืออยู่จบทั้งวันทั้งคืน จริงๆ นะ ก็จะช่วงตรงนี้ ตรงที่เมย์บอกว่าเมย์หัวแตกจำได้ไหมทุกคนเห็นไหมเห็นรอยไหมเมย์หัวแตกใช่ไหมคะมันก็จะปกปิด ทับขึ้นไปให้มันเนียนขึ้นกว่าเดิมนิดนึง นี่แค่นี้เลย ใต้ตา ร่องแก้มส่วนคาง นี่หน้ามันก็จะ แน่นขึ้นเห็นไหม โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เมย์จะตามด้วยแป้ง แป้งเมย์จะใช้แป้งของ Q Press ค่ะ Q Press ตัวนี้ เห็นไหมเห็นไหม เมย์จะใช้บัตรตัวนี้นะคะ ใช้บัตรพับ ปัดจิ้มนั่นแหละ <laughs> ไปที่ แป้งแล้วก็ ซับเบาๆ เพื่อไม่ให้มันแบบว่ามันดูมันจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็ใช้ดีนะ Q Press ตัวนี้ค่ะ ใช้ได้นานเลยแหละ เราไม่ได้แตะเยอะเราแตะแค่นิดเดียว เพื่อคุมไม่ให้หน้าเราดูมันจนเกินไปนะคะ นี่ เสร็จแล้วเมย์ก็จะมาใช้ แป้ง Excellence Calling Skin Setting นะคะ มันเป็นเหมือนแป้ง พับแหละ แต่ว่าเนื้อแป้งมันจะไม่ได้หนาเหมือนแป้งพับ มันจะเป็นสีที่อัพขึ้นมานิดนึง แต่ว่าเนื้อมันจะไบรท์ขึ้นมา แล้วมันก็จะเป็นเหมือนแป้งฝุ่นนะคะทุกคน อันนี้จะคล้ายๆแป้งฝุ่น จะไม่ได้ช่วยปกปิดอะไรนะคะ แต่ว่าเมย์จะเอามาใช้เติมให้ช่วงใต้ตาอย่างเงี้ยค่ะ ดูสว่างขึ้น นี่ แต่นิดเดียวเอง ค่ะ ให้ใต้ตามันดูสว่างขึ้นนิดนึงนะคะ นี่ ช่วงคาง แล้วก็หน้าผากเหมือนเดิมเลย ให้มันดูมีมิติมากขึ้น นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เมย์จะใช้ อันนี้ ไล่ผิวให้ผิวดูมิติ เมย์ก็จะนี่ วิธีแต่งหน้าของเมย์นะ เต็มช่วงคางให้หน้ามันมีกรอบมากขึ้นนะคะ ให้หน้าดูเรียว มีมิติมากขึ้น ให้หน้ามีกรอบมากขึ้น มีมิติ นี่ เสร็จแล้วก็จะมาใช้มือแตะจมูกให้เป็นสันนิดหน่อยนะคะ นี่มีมิติไหม เริ่มสวยหรือยัง เริ่มสวยแล้วเนาะ เมย์จะมาเขียนคิ้วด้วยนี้ ของอะไรวะ ซิวาน่า สี น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวนะ ไม่ถนัด ต้องมองกระจกจริง เมย์จะเริ่มตรงที่หัวก่อน นะคะ แบบไม่ต้องกดแรงนะทุกคน เบาๆ เหมือนเราวาดรูปอะ จะบอกว่าดินสอเขียนคิ้วเมย์มันหากบเหลาไม่เจออะ ไม่ได้เหลาอะ เสร็จแล้วยังไม่จบแค่นี้นะคะ เมย์ก็จะใช้ แบบเขี่ยให้มันเข้ากัน ไล่ระดับ ให้มันกลมเกลียวกลมกลืนกันมากขึ้นนั่นเอง โอเค นี่เขียนคิ้วแล้วหนึ่งจะมาไฮไลท์ตรงส่วนคิ้ว ไล่ไปตรงนี้ ให้มันดูมีอะไรๆมากขึ้น มันจะดูมีมิติมากขึ้นนะคะ วิ่ง คิ้วเสร็จแล้ว มาทา <laughs> สีตา อันนี้ก็ใช้ยี่ห้ออะไรเลยก็ได้ แต่ว่าเมย์ใช้ของ If Day อันนี้ใช้ดี สีเขาจะมีเยอะมาก จะมีหลายเฉดสีมาก ไปลองซื้อดู ที่วสันต์นะคะ ก็จะมีขายเนาะ แต่อันนี้มา ปาดเลย ปาดเลย คือแต่งหน้าก็ไม่มีอะไรถูกผิดหรอกทุกคน แค่แบบ ใช้อะไรแล้วมัน สวยก็พอ อะไรที่มันเข้ากับหน้าเราอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคือมันติดทนนานมากเลยอะ คือเมย์แต่งหน้า ไปทำงานตอน 3 ทุ่มอย่างเงี้ย อยู่ถึงเช้า บางทีกลับมาบ้านคือแบบหน้ายังเป๊ะอยู่เลย <laughs> นี่ค่ะ ช่วงใต้ตานิดนึง กรีดขอบเมย์จะใช้โทนสีที่มันเข้มขึ้นมาก็คือโทนสีนี้นะคะ เห็นไหม สีเข้มลงมายก ใส่ตรงหางคิ้วนะคะ โอเค อย่าลืมใต้ตาด้วยนะ โอเค ตาล่าง ใช่ เขียนตรงขอบตาล่าง ค่ะ แตะตรงหัวตานิดนึงนะคะ ให้มันบลิงบลิง เวลายิ้มก็จะ ตาหวาน <laughs> โอเค เห็นไหมคะ นี่ เสร็จแล้ว Shadow คริสตัลนะคะ นี่ ไม่จะปัดตรงนี้ ตาบน แค่ตรงชั้นตาก็พอนะ เห็นไหม ตาก็จะดูบลิงมากขึ้นนะคะ ก็จะแตะตรงล่างด้วย ให้ตาหวาน แต่แบบวันนี้เมย์อยากฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งหน่อยเมย์ก็จะใช้ นี่ค่ะ เห็นไหม บลิงบลิง โอเค เสร็จแล้ว ขีดตา มาเนี่ย ความจริงใช้ของอะไรก็ได้เลย ที่มันแบบว่าติดดีติดทน หัวแปรงก็ใช้หัวแปรงแบบนี้ วิธีที่เมย์กรีดนะคะ เมย์ก็จะไม่ได้กรีดทั้งตานะ เห็นไหม ไม่ได้กรีดทั้งตา กรีดแค่หางตาก็พอ แล้วแต่บางคน แล้วแต่แบบว่ารูปตาของแต่ละคน คือตาเมย์มันไม่ได้ใหญ่อะ คือชั้นตามันนิดเดียว แล้วแบบเวลาเมย์กรีดทั้งตาเนี่ย ตามันจะดูแบบ เฉี่ยว เฉี่ยวเกินไป มันก็เลยแค่นี้พอ ขีดบนและขีดล่างด้วย เดี๋ยวนี้เป็นเทรนอะไร เทรนเกาหลีใช่ไหม ขีดล่าง โอเค ดินสอเขียนใต้ตาเนาะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้ใช้จนเยินหมดแล้วอะ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรด้วย โมเลสกา ใช่ อันนี้ของโมเลสกา โอเค โอเค ตาก็จะยากนิดนึงนะคะ ดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดขนตา ตึ๊ดตึ๊ด นะเริ่มหนาขึ้นละ โอเค อย่าลืมใต้ตาด้วยนะคะ เป็นไง ตาสวยแล้ว มีมิติ มีออร่า ยิ้มไปผู้ชายมอง ผู้ชายรัก ผู้ชายหลง มองฉันหลงฉัน นี่ก็จะใช้บัตรนะคะ อันเนี้ยสีสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ติดทนนานด้วย อันนี้เมย์ใช้ดี ดีเลยแหละ โอเค จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไปก่อนใช่ไหม ต่อไป เมย์ก็จะมาเติมไฮไลท์หน้าด้วยอันนี้เช่นเคย จะเป็นบัตร ของ Mariska เช่นเคย เมย์ก็จะไล่ตรงสันจมูกปึ๊บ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  ปึ๊บ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะปัดตรงโหนกแก้ม ตรงคางค่ะ ตรงหน้าผากนิดนึงนะคะ บัตรตัวเนี้ยคือ ดีมากๆ หน้าเงาแบบ เงาเหมือนเกาหลีอะเงาแบบเงาไม่ลอยอะนะคะมันก็จะดูเป็นมิติหน้าฉ่ำวาวดูแบบดูหน้าวาวเหมือนสาวเกาหลีเกาใจอะไรแบบนี้เลยนะ คือแบบแนะนำอันนี้เลยใช้ดีจริงๆ ของ Mariska อีกเช่นเคย ชอบของ Mariska เพราะว่ามันติดทนนานใช้คือแบบเมย์ก็จะเขี่ย นี้ ให้มันดู วิงวิงนะคะ นี่แค่นี้พอนะ เห็นไหมเห็นไหมโยอันนี้ใช่ไหมมันก็ดูแบบว่าเรียบๆนี่เพราะว่าเวลาไปโดนแสงกลางคืนอะคือมันต้องแต่งให้มันเข้มนิดนึงเพราะว่าเราทำงานกลางคืนเนาะเราต้องแต่งหน้าให้มันเข้มนิดนึง พอไปโดนกระทบกับแสงไฟหน้ามันก็จะเป็นออร่า แต่ว่าถ้ากลางวันเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้มันมากเกินไป เดี๋ยวมันจะดูโดดเด่นจนเกินไปแต่ถ้ากลางคืนนะมันก็จะต้อง หนานิดนึงเห็นไหมคะเห็นไหม มันดูแบบอุ๊ยหน้าฉ่ำวาวดูหน้า วิ้งวับวิ้งวับเหลือเกินเห็นไหมทุกคนอันนี้คือจะเสร็จแล้วนะเห็นไหมช่วยไหม โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ส่วนปากเหรอไม่ทาสีอะไร ก็แล้วแต่บางวันใส่ชุดแดงๆแดงเลิศๆแล้วแต่โทนสีก็อันนี้ก็ นี่ของ Dior ดิ ความจริงก็ใช้ของอะไรก็ได้อันนี้เพื่อนซื้อให้ของขวัญวันเกิด มีสลักชื่อเมย์ด้วย ของ Dior นะคะ ชอบสีนี้มากๆเลยเพราะว่าเป็นสีนูด มันไม่เข้มมากเมย์จะชอบใช้สีนี้ลงก่อน จะใช้สีนี้ลงก่อนเพราะว่ามันไม่เข้มโอเวอร์จนเกินไปแล้วก็บางครั้งก็จะใช้แบบ ตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ย สีมันจะแบบว่า กลืน เหมือนแบบ ไม่ให้ปากดูคล้ำอะ แต่มันจะไม่ได้ออกสีอะไรมากมายเลยนะ ไม่ได้ออกสีอะไรมากมาย เห็นไหม สีที่มันเข้มขึ้นมา ทาตรงช่วงริมข้างในปาก เห็นไหม สวยหรือยังทุกคน เอาละค่ะ วันนี้ เมย์ก็ แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เมย์ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> บ๊ายบาย